ทำงานก่อนไหมอ่ะเราสวัสดีกันก่อนดีกว่านะฮะสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะโอ้ไหว้พระเถอะลูกไหว้พระเถอะลูกนะสวัสดีทางโน้นโอ้โห
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บสวัสดีทุกเพจวันทูคาร์ทุกคนนะครับผมต้อนรับทุกท่านฮะเข้าสู่วันทูคาร์วาไรตี้ในช่วงของเจาะลึกดีลเลอร์ไปกับวันทูคา
ครับ วันชูค่ะ
วันนี้อยู่กับนายบูมเหมือนเดิมนะฮะ
และดิฉันน้ำซ่าคนสวยค่ะ
วันนี้นะคุณผู้ชมครับผมอยู่กันที่
ค่ะ ที่
โชว์รูมรถยนต์มือสองแห่งหนึ่งย่านพัฒนาการจะบอกว่าเป็นโชว์รูมที่ใหญ่บิ๊กเริ่มเทิม
อะไรใหญ่
ไซส์ใหญ่ขนาดใหญ่แล้วก็สต็อกใหญ่ด้วย
อ๋อ
อ๋อรถเยอะมากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งโชว์รูมที่ดังมากๆด้วยนะครับตอนนี้
ค่ะ ย่านพัฒนาการเลย
ใช่ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับน้องน้ำ
รถบ้านคุณ X
X X X ถ้าขอท่านะรถบ้าน
ค่ะ คุณ X
โอ้ X X อย่างนี้นะ X
X มากอะ X
X X
อะไรเนี่ยคุณทำอะไรนะ
ก็ตามคุณ X นะฮะผมอ่ะ
อ่ะ ค่ะ
นะครับผมเดินเข้ามาเนี่ยประเมินด้วยสายตาเนี่ยรถมีหลักร้อยแน่ๆแต่ผมเชื่อว่าจริงๆในสต็อกเขามีมากกว่านั้น
มีมากกว่านั้น
เราได้ข่าวว่าสาขาเขามีสาขาอื่นด้วยนะไม่ใช่แค่ที่นี่
ใช
ที่นี่นี่แค่สาขาแม่สาขาใหญ่สาขาเดียวนะ
่ อ่า
บอกไว้ก่อนแล้วก็จุดเด่นอีกอันหนึ่งที่อยากจะบอก
ค่ะ คือ
มีศูนย์บริการของตัวเอง
ก็คือมีอู่ในตัวด้วย
อ๋อเกินอู่ด้วยฮะ
เกินอู่อ่ะ
หอย4ตัวฮะเกินอู่แล้วฮะเหมือนศูนย์แล้วนะศูนย์ใหญ่
ค่ะ ศูนย์บริการรถยนต์
ผมไม่แน่ใจ ว่าไอ้ตรงเนี้ยเขาเอาไว้ซ่อมหรือเอาไว้ดูแลลูกค้าหรือเปิดซ่อมรถนอกด้วยหรือเปล่าอันนี้ข้อมูลเชิงลึกไม่ทราบจริงๆวันนี้เราถึงต้องไปถามผู้ที่รู้จริง
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะครับผมแล้ววันนี้ฮะเราก็ได้รับเกียรติจากทางผู้บริหารของรถบ้านคุณ
เดี๋ยวนะ
X ด้วยนะ
ผู้บริหารมาเองเลย
มาเอง
อ๋อ
ประธานบริษัทมานะครับผมนะฮะอ่ะเราไปทำความรู้จักกันกับรถบ้านคุณ
ค่ะ
X ให้มากขึ้นดีกว่าดีไหมน้องน้ำ
ไปค่ะ อยากเจอค่ะ อยากเจอประธาน
ไปเลยครับผม
ไปเลยค่ะ
โอเคครับผมแล้วตอนนี้นะฮะผมก็อยู่กับผู้บริหารของโชว์รูมรถมือสองรถบ้านคุณ X แล้วนะครับผมขอต้อนรับคุณกันนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมคุณกันนะครับอาชิรวิทย์ธนาวัฒนาการนะครับผู้บริหารของรถบ้านคุณเอกครับ
ค่ะ
ครับผมนะขออนุญาตได้พี่กันนะครับผมจะได้ง่ายๆสบายๆนะพี่กันนี่เดินเข้ามานี่ผมเห็นรถพี่เยอะมากๆเลยนะ
ครับเอาเลยครับ สบาย ครับ
ผมกำลังดูแบบแอบส่องเบนซ์อยู่นะฮะจัดให้ผมสักคันนะพี่
ได้ ได้เลยลุยเลย
นะฮะออกรถที่นี่นี่ออกยากไหมเนี่ย
ไม่ยากครับทุกที่ก็ง่ายเหมือนกันหมดนะครับ
อืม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 
ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ไหนๆในประเทศก็ผมว่าก็ออกง่ายคือ เหมือนกันทุกที่นะครับออกได้ทุกอาชีพครับพี่ทำไร่ทำนายังได้เลย
อืม อ๋อ โอ้เอางั้นเลยนะฮะ
ได้หมดขอแค่ว่าเป็นอาชีพสุจริต
ค่ะเมื่อสักครู่เนี้ยที่เข้ามาแอบเห็นนึกว่าเข้าผิด
เออเนาะเออเออเออ
ใช่ปะเพราะว่าเหมือนมีแบบเป็นอู่ด้วยแล้วก็เป็นโชว์รูมในตัวด้วยเหรอคะพี่กัน
ใช่ครับ เราสร้างศูนย์บริการ หลังการขายขึ้นมาเนี่ยนะครับเพื่อรองรับลูกค้าเราที่ออกรถไปแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
รถ
อืม
สมมุติว่ารถเขาอาจจะเสียนะครับ
ครับ
ค่ะ
เราก็ดูแลเขาเพราะว่า
อืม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 
ศูนย์บริการเนี่ย เราสร้างขึ้นมาถามว่ามันทำกำไรได้ไหมผมตอบเลยนะครับว่าไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้มีแต่
<laughs> ไม่ได้เก็บค่าบริการเหรอคะ
ใช่มันมีแต่ต้นทุนที่สูงขึ้นแต่เราทำเพื่อที่ว่า รับรองลูกค้าเพราะว่า ลูกค้าเนี่ยซื้อรถไปเนี่ย 100% เนี่ย 90% ไม่รู้เรื่องรถอยู่แล้ว
อู้ 90%เลย
ค่ะ
ไม่มีความรู้เรื่องการซ่อมบำรุงรถอยู่แล้วลูกค้าที่ออกไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยรถไปเสียเนี่ยไปเข้าตามอู่อย่างน้องไม่มีความรู้ที่เข้าไปอ่ะ
เหรอ ครับ
ค่ะ
ตีมา 30,000 ก็ต้องจ่ายก็ต้องซ่อมผมก็เลยทำศูนย์บริการนี้ขึ้นมาสร้างขึ้นมามีช่างมากกว่า10
ใช่
คนเพื่อดูแลลูกค้าที่
อืม
ออกรถไปแล้วเนี่ยไม่ให้เขาต้องมานั่งเสียตรงจุดนี้เราจะได้ตรวจเช็ครถเนี่ย
ครับ
ตามมาตรฐานของ ศูนย์ใหญ่ๆเลย
อืมอืมอืม
กี่รายการเลยกี่รายการก่อนที่เราจะปล่อยรถให้ลูกค้าออกไป
อ่าอ่าครับ
เพื่อให้รถนั้นน่ะ
อืม
สมบูรณ์แบบที่สุดและส่ง
อืมอืมอืม
ค่ะ
ผลเสียให้น้อยที่สุดกับลูกค้าใน1ปีเนี่ยเรารับประกันเขาเครื่องเกียร์
อืม
อ่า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 
นะครับถ้าอยู่ในโจทย์ของเครื่องกับเกียร์เนี่ยผมรับผิด
ครับ
ค่ะ
ชอบหมดทุกกรณีไม่ว่าจะค่าแรงค่าของค่าอะไหล่ค่าแวตค่าบริการผมจ่ายให้หมด
อืม
0 บาทค่าใช้จ่าย
ศูนย์
โอ้โห
ภายใน1ปีนะครับภายใน
<laughs> ค่ะ
หนึ่งปี
1ปี เรากำหนดแล้วกิโลคือ 20,000 กิโล
อ่า
ถ้าไม่เกินจากที่ออกเราไปแต่ถ้า
อืม
ชิ้นส่วนบางส่วนเนี่ยถ้ามันพังจริงๆแบบเพิ่งออกไปไม่ถึง3เดือนอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
เราก็เอารุ่มมารวยกันได้ก็ไม่เป็นไรผมดูแลให้
สมมติหลุด warranty สมมติหลุดปีหนึ่งไปละเกิน
ครับ
เกินไปแล้วอ่ะ
ปีหนึ่งไปละแต่ผมเนี่ยโอ้หาอู่ที่อื่นไม่ได้เลยรู้สึกว่าไว้ใจที่เนี่ยให้เข้ามาซ่อมเอารถมา
ครับ
maintenance เอารถมาเปลี่ยนตามรอบหรือว่า
ครับ
อืม
มาซ่อมอะไรก็ตามแต่กับทางเนี้ยแต่เกิน1 ปีไปแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ทางนี้นี่ก็ดูแลพิเศษมากกว่าที่ผมไปเข้าอู่อื่นๆข้างนอกยังไงไหม
คือจะพูดว่าเป็นลูกค้าเนี่ยอย่าพูดกันตรงๆว่าแบบเกิน1ปีแล้วดูแลไหมผมเอาเรียนตรงๆเลยว่าผมดูแลคุณตลอดชีวิต
ตราบใดยังใช้คันนี้อยู่
ถูกต้องถ้ายังไม่เปลี่ยนสัญญาไม่เปลี่ยนชื่อเนี่ย
อืม
ครับ
ผมดูแลฟรีค่าแรงตลอดชีวิต
ค่ะ
อ๋อ
ไอ้ฟรีค่าแรงเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่1ปีนะ
อ่าอ่า
ผมอธิบายอีกทีหนึ่งคือ ผมให้ตลอดชีวิตเลยจนกว่าคุณจะเปลี่ยนสัญญาไอ้รถคันนี้ไปเป็นชื่อของคนอื่นขายต่อไป
ครับ อ่าอ่า
ค่ะ
อันนี้ผมหมดความคุ้มครองจากผมแต่ถ้ายังอยู่ด้วยกันอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ผมดูแลให้ตลอดชีวิต
สรุปง่ายๆเลยนะคุณผู้ชมก็คือว่า1ปี
ค่ะ
20,000 โลในช่วง warranty
ครับ
อืม
เข้ามาถ้าเป็นเครื่องเกียร์เนี่ยมีปัญหา0
ครับ
บาท
ถูกต้องครับ
ถ้าเป็นอย่างอื่นอะไรที่แบบอะลุ่มอล่วยได้เดี๋ยวเราจัดการให้
ก็เดี๋ยวคุยกันได้เคส by เคส
นะฮะผมในขณะเดียวกันถ้าเกิน1ปีไปแล้วแต่ยังไม่เปลี่ยนสัญญา
อืม ค่ะ
นะฮะดูแลเหมือนเกินดูแลเหมือนเดิม
ดูแลเหมือนเดิม
ครับ
นะครับผมแต่ว่า เราไม่คิดค่าแรงแล้วก็ค่าอะไหล่เราคิดถูกด้วย
ถูกต้อง นะ
มั่นใจเลยว่าถูกกว่าไปอู่นอกแน่นอน
ถูกแน่นอน
อ่า
ก็คือออกรถที่เนี่ยยังไงซะดูแลกันยาวๆเรื่อง maintenance ไม่ต้องห่วง
ค่ะ ค่ะแล้วก็วันนี้น้ำซ่าอยาก เรียกว่าถามเป็นความรู้นิดนึงแล้วกันอย่างหนูเนี่ยเป็นผู้หญิงพอพูดว่าจะมาซื้อรถมือสองเนี่ย
ครับ อืม
ไม่กล้ามาเลยอะเพราะว่ากลัวแบบโดนหลอกอะไรแบบเนี้ยค่ะพี่กันมีวิธีการดูแลลูกค้าผู้หญิงอย่างไรคะ
อืม จริงๆผู้หญิงผู้ชายนะก็อยากจะบอกว่า
ค่ะ
70% ดีกว่า
อ่ะ
อืม
ดูรถไม่เป็นอยู่แล้ว
อืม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 
ดูไม่เป็นอืม
ไม่เป็นก็ซื้ออาจจะซื้อด้วยโปรโมชั่น
ครับ
ค่ะ
ถูก
อืม
ฟรีดาวน์
อ่า
ไม่ต้องใช้
ไม่น้อยจังสภาพมันดี
ไม่เนาะ
อ่า
ก็ว่ากันไปตามโปรโมชั่นของแต่ละที่นะ
ครับ
ค่ะ
ครับแต่อย่างที่ผมทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น บรรทัดฐานดีกว่าว่า
อืม
อืม
ในการที่ลูกค้าทุกคนเข้ามาเนี่ยผมจะแจ้งเขาก่อนเสมอว่ารถคันนี้
ครับ
มีอะไรมาบ้าง
ค่ะ
อืม
นะครับรถคันนี้สวยแบบนี้รถคันนี้ดีแบบนี้เราจะชูจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละรุ่นอย่างน้องผู้หญิงเข้ามาเนี่ยเซลล์ผมต้องมีความรู้อันดับประมาณนึงนะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
ก่อนที่จะมาขายรถได้ไม่ใช่ว่าเพิ่งรับสมัครเซลล์มาแล้วมาขายรถเลยมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ค่ะ
แล้วก็รถทุกคันที่เข้ามาเนี่ยอยากจะเรียนลูกค้าตรงนี้ว่าเราผ่านการตรวจเช็คแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำท่วมชนหนักตัดต่อสวมทะเบียนไฟไหม้โอนกรรมสิทธิ์ไม่ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับไอ้พวกเนี้ยไม่มีแน่นอน
อืมอืม
นะครับถ้ามีเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนที่คุณจ่ายเงินมา
ครับ ครับ
เรารับซื้อคืน 100% นะครับไม่
อืม
อืม
ค่ะ
ต้องกังวลเรื่องนี้นะครับแล้วก็อยากให้ลูกค้าสบายใจว่ารถทุกคันเนี่ย เราผ่านการ inspection แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจากทางวันทูคาเรามีการ
อืม
อืมอืม
inspection เบื้องต้นให้ลูกค้าแล้วแบบ
ค่ะ
คือออกไปแล้วสบายใจนะครับ
อ่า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 
ถ้าเป็นรถที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่ผ่านการ
ครับครับ
inspection เพราะรถมันสดมันเพิ่งมา
อ่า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 
ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าต้องการให้เรา inspection จากวันทูคาก็ไม่มีปัญหา เพราะเราเรียกเราวันทูคาก็เร็วอยู่แล้ว
อืม
อ่าครับผม
โทรกิ้งเดียวเขาเข้ามา
ค่ะ
มาเลย
inspect เขาก็ส่งทีมงานมาตึ๊ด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 ตรวจ
ครับ
ผ่านตรงไหนกี่เปอร์เซ็นต์ตรงไหน
อืม ค่ะ
ลูกค้ารู้เดี๋ยวนั้นเลยนะครับ
อืม
อ๋อ
รู้ตรงนั้นเดี๋ยวนั้นเลย
ทราบผลเลย
รอแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงอันหนึ่ง
ยืนรอด้วยกันเลยแล้วก็ยืนดูทีมงานของ
ครับ
วันทูคา Inspection ไปด้วยกันเลยก็ได้
อ่าอ่า ครับ
ค่ะ
นะครับแล้ว Inspection ของ
ผม
วันทูคาก็ เอาตรงๆนะบางทีเป๊ะเกินด้วย
<laughs>
บางทีเป๊ะเกินนะคุณกันครับยางไม่ได้มาตรฐานปีเก่าสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนก็ในเมื่อเขาคอมเมนต์มาเราก็
อืม
เออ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 
ต้องเปลี่ยน โชคดีถ้าได้ inspection จากวันทูคาร์ผมว่าลูกค้าสบายใจเลยยืนกอดอกเฉยๆได้เลยครับ
<laughs> คราวนี้เนี่ยเพิ่มเติมนิดนึงครับผมอยากจะรู้ว่าความมั่นใจที่อยากจะคืออยากจะเพิ่มความมั่นใจให้มันเต็มร้อยจริงๆนะตอนนี้
อ่าใช่ใช่
อืม
99.9% แล้วผม
ค่ะ
ครับ
เติมอีก 0.1% หน่อยให้คนรู้สึกว่าเข้ามาที่นี่แล้วมั่นใจเลยว่าเขาได้รถที่ดีออกไปแน่นอน
อืม
ก็อยากให้ลูกค้าอันดับแรกก่อนให้ลูกค้าเปิดใจก่อนนะครับแล้วก็ลองนึกถึงรถบ้านคุณเอ็กซ์เป็นอันดับต้นๆนะครับใน
ครับ ครับ
ค่ะ
เวลาที่คุณจะซื้อรถเพราะว่ารถบ้านคุณเอ็กซ์ของเราเนี่ย
อืม
อยู่ในสมาคม
ครับ
รถยนต์มือสองนะครับยังไงเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
มีใบรับรองที่ดีอยู่แล้วนะครับ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ไม่อยากจะบอกว่าตัวเองดีมากหรอกนะครับแต่ว่าเราก็มั่นใจในระดับหนึ่งว่าเรามีมาตรฐานที่ดี
อืม ครับ ครับ
นะครับมีมาตรฐานรองรับทุกอย่างที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับ
ค่ะ
ของก่อนขายหรือบริการหลังการขายนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวรถก็ดีนะครับเรามี
ครับผม
อืม
บริการที่ดีอยู่แล้วนะครับอยากให้ลูกค้าลองเปิดใจดูแล้วก็เราก็ยังอยู่ในชมรมศรีนครินทร์นะครับรถยนต์มือสองเหมือนกัน
ครับ
นะคุณเอ็กซ์ของเราก็เป็นประธานชมรม
อืม
อืมอืม
นะครับยังไงก็รถแต่ละคันเนี่ย ก็บอกได้เลยว่ามั่นใจเต็มร้อยนะครับก่
ครับผม
อนจะปล่อยออกไปเนี่ย
ค่ะ
เราต้องดูแลลูกค้าอย่างดีอยู่แล้วเนาะอยาก
ครับ
อืม
ให้ลองมาสัมผัสดูดีกว่านะครับใครที่ยัง
อืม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 
คิดจะซื้อรถมือสองลองดูรถบ้านคุณเอ็กซ์เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะพี่กันมีอะไรอยากจะฝากไว้กับลูกเพจทางวันทูคาไหมคะ
ก็ถ้าสนใจรถนะครับก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์
ค่ะ
one2car ได้เลย
อืม
นะครับเอาไปดู
อืม
one2car เลยเพราะว่าเป็นเว็บไซต์ที่ 1 มีรถเยอะ
อ่า
2 มาตรฐาน
ค่ะ
ครับ
นะครับ3มี inspection แน่นอนนะครับ
อืม
อืม
ฝากก็ยังไงก็ฝากไปดูรถบ้านคุณเอ็กซ์ในวันทูคาร์ด้วยเรามีรถให้ท่านเลือกมากกว่า400คัน
ครับ
อ่า400กว่าคันเลย
นะครับ
นะฮะผมย้ำนะคุณผู้ชมฮะว่าถ้าเกิดผมบอกตรงนะสำหรับที่นี่ถ้าใครที่กำลังมองหาในเรื่องของการดูแลหลังการขายนะใครที่กำลังมองหาการดูแลหลังการขายผมพูดเลยว่าที่เนี่ยโคตรดีอันนี้ไม่ได้อวยนะฮะแต่คือผมแอบไปเดิน
ค่ะ ค่ะ
survey อู่เข้ามาอู่ที่เขาเป็นศูนย์บริการเนี่ยคือดีมาก
อืมอืม
ดีมากเหมือนนึกว่าศูนย์ Toyota ศูนย์ Honda เลย
ใช่
หอยสี่หอยอย่างที่ดูแล้วกันอันนี้คือโชว์รูมรถมือสองนะหอยสี่หอยมากกว่าอู่ทั่วไปอีกอะแล้วช่างเขาเดินขวักไขว่มากๆนะฮะผมว่าตรงนี้เป็นอะไรที่
ค่ะ
support ทางด้านลูกค้าที่ออกรถไปกับรถบ้านคุณ X ได้ดีมากๆผมมองว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่คุณจะได้รับจากที่นี่นะครับผมยังไงใครสนใจก็แวะเวียนมาได้นะครับผมย่านถนนพัฒนาการนะครับที่โชว์รูมรถบ้านคุณ
อืม
X นะครับวันนี้ขอบคุณพี่กันมากๆนะครับผมที่มาให้สัมภาษณ์ครับขอบคุณครับพี่
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ